นายกกิ่งกาชาดพร้อมสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรีเดินทางมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนหมู่บ้านเขาจ้าวค่ะ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกกิ่งกาชาดพร้อมสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรี เดินทางมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนหมู่บ้านเขาจ้าว พร้อมนำน้ำมันมอบให้โรงเรียนชลประทานบ้านวังปา เพื่อไว้ใช้ในการเติมเรือรับส่งนักเรียน โดยการนำของนายปรีดาสุขใจนายอำเภอปราณบุรี นายกกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรี นำสมาชิกเดินทางไปที่หมู่ที่หนึ่งบ้านเขาจ้าว หมู่ที่สองบ้านท่าวังปา หมู่ที่สามบ้านท่าทุ่ง หมู่ที่สี่บ้านท่าวังหิน หมู่ที่ห้าบ้านกระทุ่น หมู่ละสิบครอบครัวเพื่อเดินทางนำถุงยังชีพไปมอบ ทั้งนี้เป็นงบที่ทางกาชาดอำเภอปราณบุรีได้จัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จึงนำรายได้ร่วมซื้ออาหารแห้งจัดใส่ถุงกาชาด เดินทางไปมอบให้กับผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้พิการ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและการช่วยเหลือ พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมเดินทางไปยังโรงเรียนชลประทานสาขาบ้านวังปาหมู่ที่สองตำบลเขาจ้าว กับโครงการปันน้ำใจให้น้องในการซ่อมแซมยานพาหนะเรือสำหรับรับส่งนักเรียนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และมอบน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวน หกสิบ ลิตรทุกเดือน เพื่อเป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานพาหนะเพื่อรับส่งเด็กนักเรียน โดยมีนายปรีชาทองประสงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมเด็กๆนักเรียนร่วมรับมอบ